เป็นอะไรนะ
ออกแล้ว
ออกแบ็ค
นะฮะ
บองเฮ้ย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 
ไอ้ยะไอ้
นี่ครับไปต่อ
เยอะ
นี่ยังไม่ครบชุดนะเนี่ยยังไม่เสร็จเพราะแบบเดี๋ยวรอ
มันจะมีสักกี่คนที่หล่อและสวย
อุ้ย
คนชมในคนคนเดียวกัน
สวย
อันนี้ใครจ้างมา พี่ชินอยากเห็นนะเชื่อ วันนี้ก็ชมวันนี้ก็ชมฟอร์ดนะจริงๆแล้วว่า
จุ๊ม
จุ๊มนี่จุ๊มหล่อ
อันนี้จุ๊มน่ารักนะ
เดี๋ยวได้มา
เออ
ไอ้
บอลระวังหน้าหาย
หน้า
ลุกหน้าตรงกลาง
อ๋อ
จีจี
เฮ้ยเดี๋ยวเขาไอ้นี่นะเราใกล้กัน
พี่บอส
เราหัวใจใกล้กันเฮ้ยไม่ใช่
วิยา
ใช่ไหมเหมือนฝาแฝดไหมครับ ใช่ไหมแฝดสี่
แฝดสี่
ใช่
วันนี้ดีมากเลยจริงเหรอครับทุกคนทุกคนต้องรอเจอที่งานใช่ไหม
อยากเจอทุกคนเลยแต่ติดงาน ไม่เป็นไรนะครับ ใครที่มาเจอพวกเราไม่ได้ก็ฝากติดตามพวกเราออนไลน์นะ
รู้สึกว่าวันนี้มีไลฟ์ ด้วยเนาะ
ใช่
แล้ววันนี้เรามีแท็กของเราด้วยไหมฮะ เป็นแท็กชื่ออะไรนะครับขอเสียงหน่อยครับผม
ตัน
ชัดลึกอวอร์ดค่ะ
วันนี้เป็นแท็กคมชัดลึกอวอร์ดนะครับผมก็เริ่ม
19
คมชัดลึกอวอร์ด
หรือ1 ทุ่มตรงนะครับ
ฝากเราเริ่มเล่นตอนเย็นตอนกี่โมงนะ
5 โมง5 โมง
5 โมงนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับ
เฮ้ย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 ทุกคนแต่ว่าวันนี้เราอาจจะต้องมาไลฟ์กันแค่แป๊บเดียวนะครับเพราะเดี๋ยวเราต้องเดินทางต่อแล้ว
ใช่
ที่บอกไป
สักประมาณ
ไม่สายนะ
สักประมาณ15-20 นาทีประมาณนี้
เมื่อกี้ก่อนนี่ถือว่าเป็นแบบโบนัสครับทุกคนแต่
Please speak English
ทุกคนบอกว่าช่วยเอากระดิ่ง
<laughs>
แลกกันโอเค
คอยรู้อยู่ที่คอเนี่ย
คิดถึงจังเลยคิดถึง
มาก
พี่บอสหล่อมากรอฟังคำนี้ที่โลโก้เลยนะครับนี่
Pete marry me โอเคอ้าวง่ายอย่างนั้นเลยเหรอ
อะไรเหรอ
มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
พี่เนพี่เนสวัสดีครับ พี่เนเข้ามาดู
พี่เน
สวัสดีครับ
ป๊าป๊า
สวัสดีครับ ทุกคนครับนี่คือคนที่ปลุกปั้นเรา
ปั้น
ตั้งแต่เรียกว่าศูนย์
ศูนย์ไป
100
หยิบแล้วขึ้นมาแล้วปั้น
ปั้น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 ข้าวเหนียว
โอเค แหละ
วันนี้หล่อทุกคนเลยครับ
มีคนบอกว่าภาษาอังกฤษได้นิดหน่อย
แต่พูดภาษาไทยไม่ได้เลย
I love you.
Hello.
Hello everyone, for this our look for today, but it's just 70%.
Yeah.
So we will have like wearing the clothes after this.
ใช่กะนี่เขาพิมพ์ใช่กาโมเป็นภาษาอังกฤษ
มีคนบอกว่าเย็นนี้เจอกันนะคะ
ใช่เจอกันครับ So hope you guys following our this event for today.
วอไอ
If you cannot come on site, you can like watching us on online
Yes.
Yeah.
on คมชัดลึก Award
Yeah.
Facebook หรือเปล่าของอะไรนะ
คมชัดลึก
นี่ของเราไลฟ์ Facebook ใช่ไหมฮะ
ครับ
มีคนถามฟอร์ดว่า
On Facebook platform
มีคนถามฟอร์ดว่าฟอร์ด can I take Pete
Can?
No ถ้าไปจะกลายเป็นแพ็คสี่เลยครับทีนี้
Yeah.
เราจะ take ได้แต่ take ปุ๊บจะมี1บวก3
โอ้ย
Yeah, one free three.
if If you take Peach you จะได้ฟรี3นะ
If you take me, you will have three for free. So we will go like both.
ใช่แล้ว คุณจะคิดฟรี3นะ
Yeah, we will go together. Boss, can I happen? Ah, same answer.
ครับผม1บวก3ทุกคน
If you want to earn our three, we will go with no earn too. So you get all.
Have fun today.
Yeah, thank you so much. ฟอร์ดหล่อไม่ไหว
เฮ้ยขอบคุณนะครับเขินนะเนี่ยเยี่ยมครับ
เย้
พี่พี่กินข้าวหรือยังคะ
อะไรนะ
คืออยากบอกว่ากินแล้วครับ แต่ก็อยากกินอีก
เพราะว่าหิวอีกแล้ว
แต่ทุกคนครับคือชุดตอนนี้มันเป๊ะ
แต่ว่าเราต้องบอกเราต้องกินข้าวมันเพราะเราจะอยู่ในงานค่อนข้างจะนาน
ค่อนข้างนาน
ใช่
มุมุพี่บอส
มูมู
มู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 มันมาจากอะไรคือพี่อะตามไม่ทันมูมูมาจากอะไร
มูมูผมเป็นคนเริ่มพูดคือมูมูมันเป็นเหมือนแบบอย่างเงี้ยถ้าถามผมนะมันดูแบบเหมือนอ้อนเหมือนอะไรอย่างเงี้ย
แต่ ผมเห็นเหมือนแบบมีพี่แฟนคลับเหมือนเขามาบอกมูมูมันคือมันเป็นสรรพนามมูมูแก้มอ่ะ
เออมูมูแก้มอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างงี้
แล้วพี่เห็นว่าเอิญมีชื่อใหม่ด้วยน้องเอิญ
น้องเอิญ
น้องเอิญไม่รู้ทำไมไม่ตามข่าว
ผมเห็นไหมครับแคปมาเขาบอกว่ามันจะมี Facebook อยู่เพจหนึ่งที่แบบแชร์รูปของโนอึลมา แล้วก็มีคุณยายท่านหนึ่งก็แบบว่ามาคอมเมนต์แล้วก็บอกว่าน่ารักจังเลยน้องน้องเอิญ
อ๋อ
น้องโนเอิญอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเป็นที่มาของน้องเอิญชื่อใหม่
คือเหมือนมันแบบคู่เสียงคล้ายๆกัน
น้อง
ไม่ใช่แค่น้องเอิญนะนี่ก็มีชื่อใหม่เพิ่งจะรู้เหมือนกัน
คือ
ถาม
นานแล้วใช่ไหมนานแล้ว
นานแล้วแต่เพิ่งจะเห็นเนี่ยคือสงสัยว่ามันคืออะไรน้องป้อม
น้องป้อม
ทำไมน้องป้อม
น้องป้อม
ป้อมปราการไง
ป้อมปราการ
อ๋อ
ก็บอกว่าป้อมทำไมถึงเรียกว่าป้อมไม่เคยได้ถามไงคือแบบล่าสุดที่จะถามไป
ผมก็งงเมื่อก่อนอยู่ดีป้อมทำอะไรอ่ะ
ป้อมงั้นเราขอชื่อพิเศษให้ปอนกับพี่พี
พี่ก็มีแล้ว
อะไร
ของพี่ชื่อว่าคุณเซรามิก
คุณเจ
เพราะว่าที่บ้านที่ทำตุ๊กตาเซรามิกไงก็เลยเป็นคุณเซรามิก
คุณเซรามิกแล้วคุณนะ
โอ้คุณชัย
คุณชัย
ใช่
พี่ชัย
พี่ชัยพี่ชัยเราสี่คนนี้ก็ชื่อเยอะเหมือนกันนะ
มันเริ่มเยอะเรื่อยๆทุกเดือน
ผมมีไหม
มีปะ
ผู้ชายแหละผู้ชาย คิดก่อน
คุณชัยกมอส
เออชกมอสชกมอย่างเงี้ย
ชกม สมมติเราเรียกเป็นชื่อย่อกันละสี่คนชกมททพ
พอ
นทร
นทรนทร
Love you from Myanmar.
Love you guys so much yeah
ตัวย่อชื่อโนอึลนะ
นอ
ย่ออะไร
นอ เราอยากบอกว่าวันนี้เราไม่ไปแค่สี่คนด้วย
อ่า
พี่ทอน พี่ทอนแพรวพราวบ่อยมาก
วันนี้ ไอ้ไม่ได้มาสี่คน
ไอ้บอกได้มาสี่คนวันนี้ไอ้มา10 คน
เออ
เฮ้ย
แปด แปด
แปดคน
แปดคนแปดคนแปดคนเก้าหรือเปล่า
เออเลยนะ
เก้าเก้า
นี้ไอมาเก้าคนครับวันนี้ ใช่
เจ้า สินเจ้า
ผมบอกว่าผม ต้องกินข้าวก่อนนะแต่วันนี้ไม่ได้นะ
หิวเหรอ
หิวไม่ได้กินข้าวเลย
มันไม่ได้เข้าเลย
วันนี้แบบทุกอย่างเร่งรีบไปหมดนะ
วันนี้มีเซอร์ไพรส์อะไรไหมนะ
อุ้ย
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ไม่ยูเซอร์ไพรส์ไม่ยูมีแต่ใจให้ไป
ไม่รู้เหมือนกันเลย
ก็มีแต่ใจ
ให้ไป
ไม่หวังอะไร
อะ ไร
ไม่คิดอะไรหรือเปล่า
ช็อต feel แรงมาก
น้องป้อม
หลบลิขสิทธิ์ไงลอง
หลบลิขสิทธิ์
อ๋ออ๋อ
เอาใหม่เอาขอขึ้นอีกรอบ
เข้าใจ
ก็มีแต่ใจ
ให้
ให้ไป
ไม่คิดอะไร อ่าโอเคถูกแล้ว
ที่
เข้าใจ ลองรักดู เดี๋ยวเข้ามาได้
ยอมมาก
ฉันรักเธอเท่าไหร่เท่าไหร่
เดินฟ้าหรือมหาสมุทร
อุ้ย แล้วเต็มตัวหรือยังอาทิตย์ใกล้วันแล้วนะที่เราจะไป
อ่า
อ่า
จัดกระเป๋าหรือยังครับ
จัดกระเป๋าหรือยัง
ค่ะ
จัดปลาเก๋าหรือยัง
ผมเนี่ย จัดปลาเก๋าหรือยัง
เอาอย่างนี้ดีกว่าคือแบบอยากรู้ว่าอากาศเย็นไหม อืม
อ๋อ อย่างที่พี่กับปอดไปล่าสุดว่าเซี่ยงไฮ้
อือหือ
มันประมาณ10 องศา
โอ้หนาวแน่
8
เดี๋ยวเจอตอนนี้
เลย
องศา
เลยมาเก๊ากี่องศา
เช็คเซเช็ค
เท็กซี่
มาเก๊ามาเก๊า
มาเก๊า
มาเก๊า
มาแคลกี่องศาไม่รู้แต่กรุงเทพ35องศานะครับ
กรุงเทพคือร้อนมากเลยตอนนี้นะโอ้ร้อนจริงนะอันนี้ผมไม่ได้โกหกนะคือ
ร้อน
ต้องบอกเลยว่า ใครที่อยู่ในกรุงเทพนะฮะผม
21 องศา
ฝากทากันแดดด้วยนะทุกคนเพราะร้อนจริง
21
ก็ถือว่ายังโอเคกับไทย
ๆโอเคโอเคโอเค
อ่าใช่
เพราะยังไม่แต่งงานกับพระอาทิตย์
อ่ะ โอเคเชียงใหม่
เชียงใหม่
ไลฟ์เชียงเรียกไลฟ์ภาคเหนือ
ใช่ใช่
คล้ายภาคเหนือของประเทศไทยก็โอเคนะผมอยากแต่ผมไม่อยากไปแบบไปแบบอากาศหนาวๆแบบว่า
หรอ
อย่างนี้บ้างเพราะไม่เคยหนาวสุดแค่เท่าไหร่ในชีวิตผมประมาณ15
15
อันนี้อากาศดี
เดี๋ยวมีเดี๋ยวได้มีเมืองที่หนาวอยู่
ยังมีอยู่
เดี๋ยวมีอยู่มีอยู่
น่าจะประมาณอะไร
แต่บอกไม่ได้แต่บอกไม่ได้
อยาก
มันไม่หนาวมันจะเย็นๆแบบ
เย็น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 ฉ่ำ
แบบเสื้อยืดก็อยู่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ใช่
ไม่อยู่ <laughs> คือตอนแรกวันที่ไปถึงอ่ะถ้าเกิดว่าใส่เสื้อยืดเสื้อคลุมปกติอ่ะโอเคยังแบบเย็นสบาย
ใช่
แต่วันที่เราไปเดินงานกันอะวันนั้นอ่ะคือมันเป็นแค่เสื้อที่ใส่แค่เสื้อเชิ้ตแล้วมันหนาวหนาวมากยิ่งพอมันตกยังประมาณ8 องศาได้มั้งคือมันต้องเดินพรมแดงอะเดิน
ใช่
สั่นไหมสั่นไหม
แบบ สั่นอย่างเงี้ย
แต่ช่วงนี้มันแป๊บเดียวไงมันไม่นานมาก
วันหลังเราต้องพกพับแพ็ค
คืออะไร
ยาเกลือเอาไว้
ให้มันอุ่นๆ
มันคือถุงร้อนที่แบบ
อ๋อ
คนที่เกาหลีเขาจะฮิตใช้กันแบบเขย่าเขย่าแล้วมันจะอุ่นแล้วก็แปะอยู่ในเสื้อมันทำให้แบบอุ่น
อ่าอ่ะไม่ออกภาษาอังกฤษนั้นเลย
I hope
I hope I can see you guys in 27 May in Hong Kong.
Yes.
Yeah, see you soon, everyone.
Yeah, see you soon. Next month เราก็จะเขาเรียกว่าไงนะ
Next month we will have so many countries to go, like have a interfan meeting.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah.
Like every week, every single week.
Yeah.
Yeah.
We
Friday,
Being a bird.
Saturday.
We will flying like a bird.
Yeah.
We will live, eat, sleep on plane, on airplane.
งานวันนี้สู้ๆนะพี่เขาบอก
โอเคขอบคุณ
Thank you ขอบคุณครับ
เราเจอทุกคนเหมือนกันนะครับ
ขอให้โดดเด่นในงานนะครับ
ขอให้ได้รางวัล
อาปัจชเยอปฏิเทเทพอแล้วครับทุกคน
แฮ่
คุณเคยไปอินโดนีเซียไหม
ไม่เคยเนาะไม่เคยไปไหมไม่เคยไปเลย
ไม่เคย Stay healthy you guys.
Thank
You too.
You too.
You too.
ต้องหันมาทางนี้
เราถ่ายรูปกันไหม
สักสี่แอค
กันดีกว่า
ถ่ายได้มา
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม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 โอเค
可以可爱
可以
เอ้าทำไมเขาดัน
ทานข้าวกันหรือยัง ครับ ทุกคน ใครอยู่ที่งานแล้วบ้าง
มีใครอยู่ที่งานแล้วบ้าง
ผม
หมายถึงว่า
อยู่ในใจทุกคน
เอ้ย
เอ้ยบ้าจริง
คิมินาโรโตะ เป็นตานุกตานิกหัวใจพี่เขาว่างี้
อ่า
so cute อ่ะ
so cute
So cute, so cute.
so cute
แต่ว่าจะมาแอบ spoil ความพิเศษใน fan meeting ต่างประเทศของเรา
อ๋อ
เมื่อกี้มีคนบอกว่า Can you guys please sing a Chinese song?
โอ้ โอ้
อืม
โอ้
ทุกคนอาจจะมีโอกาส
เทียมนี้
ดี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 
เฮ้ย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 
หรอ
ดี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 
เอ้ย
spoil ความพิเศษ
ยังไง
โฆษณา
ก็ ความพิเศษในสำหรับแฟนต่างประเทศ
เอา กระดิ่งออกไป
ความพิเศษของ
แน่ๆเนี่ยคือ costume แต่ละที่เนี่ย มันจะแบบมันจะให้อารมณ์ที่แตกต่างกันแน่นอน
ใช่
ซึ่งคอนเซ็ปต์หลักๆของไม่ว่าจะเป็นว่าโชว์ชุดหรือแบบอะไรก็ตามอ่ะมันจะเราจะพยายามเหมือนลิงก์กับแต่ละที่ที่ไปเกี่ยวกับแบบวัฒนธรรมอะไรอย่างนี้สไตล์
จริงๆก็อาจจะได้เห็นลุคที่แตกต่างขึ้นไปอีก
ใช่
ไม่ใช่แค่ว่าชุดสวยชุดหล่อ
ไม่ว่าจะเป็นลุคเท่ๆลุคน่ารักหรือว่าจะเป็นลุคไปไม่มีชื่อ
เอ๊ะคิดไปต่างกันไป
ไม่น่าเล่นเลย
แล้ว how many language that you can speak?
One, two, three,
Thai
four, five.
English
I love you.
Korean and
ได้ไหม
ฮะ
ภาษาอื่น
ภาษาอื่น but no อื่น language.
No language.
Yeah, four.
Oh, I can speak many language though.
Example. ตาตาตีปาตาตุย
ฮะ
แปลว่า
อะไรนะขอ
ตาตาตีปาตาตุย
ตาตาตีปาตาตูปาปอยปาปอยปาปอย
ปะปอยปะปอย
ปาปอยปาปอยบานาน่า
มามามู
โปเตโต้นา
มาบานา
Oh my god.
บานานาบานานาบาบานา
บาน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 า
นา
อะไรนะ
แฟนคลับของดิฉันเข้ามาจะได้อะไรบ้างจากไลฟ์นี้
จะกดกระดิ่งต่อไปนะนี่วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่แบบช่วยร่วมโหวตเนาะใน
ใช่ครับผม
ทุกๆวันที่ผ่านมานะครับผมวันนี้เราก็ลุ้นกันว่าจะมีอะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านไหม
ใช่แล้ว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 
Yeah, so thank you for everyone that supporting us and always voting for our series and our like
Yes.
เสือ
เอาพูดไง
อะไรนะเมื่อกี้พูดอะไรนะ
Voting for our series and we for we that so we can but we will be a candidate
อ่ะ อืม
and like nominee for this event, and maybe if
Yeah.
tonight looking forward that we will get the prize or not.
อยาก
Yeah.
Always thank you. We really appreciate it.
Always thank you to you guys.
โอเคครับผมตอนนี้ก็รู้สึกว่าเดี๋ยวก็จะ ประมาณอีก
5 นาที
20แล้วกัน
อืม
15 20เนาะ
อ่า
5 minutes later
5 นาที So we will have 5 minutes left to and then we will leave this
Yeah. Yeah.
live. Yeah.
You are so beautiful อ่ะ
Cause we gotta go to คมชัดลึก Award.
Yeah.
คมชัดลึก Award
เขาจะเรียกเราอ่ะ
คมชัดลึก
ชัดลึก
คมชัดลึก
Award
Award.
พี่พี thank you for speaking English for Interfare love you forever.
Yeah, I will try ครับ <laughs> เฮ้ยแต่จริงๆถ้าเกิดมันพูดทุกวันอ่ะมันก็ซึม
ผมก็ไม่ได้
ลึก
แต่จริงๆนะช่วงที่แบบช่วงที่มีงานบ่อยๆ
ได้ขึ้นเรื่อยๆนะ
ไม่แต่ยูเก่งอังกฤษอยู่แล้วไง
อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ inter fan
อ๋อมันจะลืมคำศัพท์ไง
แต่การได้ใช้มันก็จะดีกว่า
อืม
รอที่งานนะงับ
โอเคมีแต่คนขอจีบอื่นนะ
ใช่ขอจีบอื่นได้ไหมเขาแบบว่าบอสขอจีบอื่นได้ไหมอย่างนี้
อ๋อ จีบได้นะ
ได้ครับนิ้วนางข้างซ้ายยังว่างอยู่
เออ
เออ
แล้วอื่นให้บอสอื่นให้บอสอื่นให้คนอื่นจีบบอสบ้าง
ทำไมเงียบล่ะ
เดี๋ยวอื่นจะให้บอสจีบคนอื่น
โอเค
บ้าจริง
บ้าจริง ก่อนเนี้ย
มูมู
มูมู
อ่านคำเดียวกันเลย ไปก่อนนะเด็กๆที่ไปเรียนก่อน
โอ้ ยสู้ๆนะครับเด็ก
ตั้งใจเรียนนะคะ
ตั้งใจเรียนนะ
นะครับ น้องเอิญ
น้องเอิญ
เปลี่ยนชื่อใหม่ให้
เอิญ
อ๋อเข้าใจแหละพอแบบคนที่แบบสูงอายุเขาจะน้องอึน
แล้ว น้องเอิ
น้องเอิญน้องเอิญน้องเอิญ
ญน่ารักดีน่ารักนะผมชอบนะ
น้องเอิญน้องเอิญ
เอาดินายกล้าจีบเปล่าจีบอึนอ่ะนี่
โอ้ย
อ้าวค้างค้าง
มาเด้มาเด้
มูมูเอิญ
เอออย่าไปต่อยคนที่อยู่ในใจเธอว่ะ
เอ้
เอ้
ย
ยทุกคนก็จีบผมได้นะครับ
ต่อยผมไม่พอ
จริงๆแล้วทุกคนก็จีบไปอยู่ทุกครั้งที่เจอหน้ากันนะ
อ่า
แต่ชอบแบบมีมุกแบบมัน
ใช่ มีมุก
เอามาเข็มมาปักเรา
ผมจำได้ล่าสุดอะไรนะแมวอะไรนะ แมวอะไรนะ แมวอะไรนะ
แมวอะไรแมวอะไรเจอแมวอะไรมา
แมวอะไรนะวันนั้นอะแมวอะไรนะ
อะไรนึกไม่ออกนึกจำได้แค่
แมวร้อง บ่อยๆแค่แมวก็ชอบมองก็ชอบแล้วอ่ะมันต้องพูดอะไรนะ
อ่าแมวก็ชอบร้อง
เพราะแมวชอบร้องไหมแมวก็ชอบร้อง
วันก่อนผมเจอแฟนคลับจีบมุกหนึ่ง
มองก็ชอบแล้ว
อะไรมันถามว่า อะไรนะถามบอสว่า เขาถามว่าบอสชอบกินเยลลี่
อ่า
ชอบกินสตรอเบอรี่หรือว่าชอบกินโนมิลี่
โอ้
แล้วเป็น inter fan ด้วยนะ
ใช่น่ารักมาก
คือรู้สึกว่าแบบว่าเหมือนเขาไว้เขาเรียกอะไรอ่ะ พยางค์แล้วก็แบบเสียงดัง
God I know you saw that. Yeah, I saw that.
เนี่ย น่ารัก
หรือจริงๆเราต้องให้พี่ๆแฟนคลับมาเปิดคอร์สสอนมุกจีบกับพวกเราทั้งสี่คน
จริง
ใช่ใช่ใช่
I'm looking forward to seeing you in Chiang Rai.
โอ้
See you.
Yes, see you soon.
มาตานี
มาตอนนี้
มันตะเน
มาแปลว่าอะไรนะมาตอนนี้
่
แล้วเจอกันใหม่
มันตะเน่เราเจอกันใหม่
เจอกันใหม่
โดดงานไปหาได้มุ้ย
โอ้ยไม่มันจะดีเหรอครับ
มันจะดีนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ มันจะดีเหรอครับ
เฮ้ย
ไม่อยากทำให้ใครเดือดร้อนนะครับผม
นูน can you yes ขู่เหรอ
ให้อยู่ในใจก็เดือดร้อนพอแล้วเฮ้ย
เฮ้ย
บ้าจริง พีทหล่อจังเว้ย
อุ้ย
เฮ้ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จุงมองกล้องอยู่ โนอึลสวยจังงับนี่
เอิญ
ครับเอิญครับ
น้องเอิญ
อ๋อซันนี่
เอิญน้องเอิญ
ซันนี่เข้ามาดู
นอกจากเราสี่คนเนี่ยน้องๆก็แต่งตัวกันจัดเต็มนะ
น้อง
ใช่
ใช่อยากให้เห็นลุคของน้องๆของเราเหมือนกันว่าแบบเขาแบบเป๊ะขนาดไหน
เนียบมาก
ถ้าไม่ติดว่าเฟรมเต็มนะเรียกขึ้นมาไลฟ์ด้วยกันแล้ว
เรียกขึ้นมาแล้ว หรือจะอยากขึ้นมาก็ได้นะ
จะอยากขึ้นมาก็ได้นะ
ก็ได้นะ
พูดลอยๆเผื่ออยากขึ้นม
พูดลอยๆ
เขาอยากขึ้นมา
า เซฮายหนึ่งแมตช์
สักหนึ่งแมตช์ก่อนปิดไล้
ได
ฟ์
อี
ขึ้นมาก็ได้นะ
เฟรมก็ว่างอยู่นะ
ก็พอได้อยู่นะ
น้องไม่ขึ้นเหอะ
น้องบอกไม่เอาครับ
ไม่เอาครับน้องเขิน
อยากมาไหม
ป้อมฉันรักคุณ I love you จุบะ
จุ๊จุ้ม
ชอบอ่ะ
ยังไง
โดนัทยังมีหนู
โอ้ย
ทำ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 
บอกน่ารัก
อากาศวันนี้ก็ร้อน
น่าจะร้อนเนาะทุกคนถึงแล้วตากแดดกันอยู่หรือเปล่าถ้าตากแดดหลบร่มกันก่อนนะครับทุกคน
หลบร่มกันก่อนนะครับ ทานน้ำให้เยอะๆด้วยนะ
ใช่
ใช
เดี๋ยวเป็น
แล้ว
่
เผื่อเป็นฮีสเรื่องอะไรนะ
ฮิสโต
ฮีสตรงนี้น่ากลัวมากเลยอ่ะ
Heat stroke. Heat stroke
ดื่มน้ำเยอะๆนะครับ
พักไฟ
จะมีใครขึ้นมาไหมนะ
ปลั๊กไฟ จะขึ้นมาไหมนะ
ขึ้นมา say hi ไหม
เฟรมมันก็ว่างอยู่นะ
ขึ้นมาปิดไลฟ์ด้วยกันดีกว่ามั้ง
ขึ้นมาปิดไลฟ์ด้วยกันดีไหมนะ
ตอนนี้ก็คือหมอตาเขียวแล้วนะ
ชอบพูดลอยๆ
โอเคฮะผมก็เดี๋ยวเราจะต้องออกเดินทางกันแล้วนะครับผม
ใช่ครับ
ไปแกนไลน์นั่นเอง
แล้ววันนี้ก็
เราจะไปแกนไลน์กันแล้วครับ
เราจะไปพิชิต
ขอไป
เรา จะไปเกาะคมชัดลึกอวอร์ดกัน
แล้วออฟฟิศเราอยู่ไกลด้วยนะ
ขอประโยคของพี่ๆหน่อยอะไรนะ เขาจะมีคำพูดแล้วปะ
ฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เล
ไอ้เล ย
ย
เออ อันนี้เดินทางถึงเกาะอะไรนะ
ฮะ ตอนนี้เหรอ
เกาะแน่นๆหน่อยนะน้องนะ
ก็น้อง
<laughs>
เฮ้ยตอนนี้กำลังมันเลย ตอนนี้แชงของแดงออกแล้ว
จริงเหรอ
ออกแบบออก skill แบบเรื่องมาแล้ว
อุ้ยอยาก ไม่ดูละ
อันไหนในไหน
ในมังงะออกแล้ว
หรอ
แล้วก็มีคนตบไปแล้วหนึ่งคน
ใคร
ไม่บอก
เอ้ยยังไม่ได้อ่านใคร
นี่ยังอยู่กับพี่ยังอยู่กับสู้กับแจ็คอยู่เลยเนี่ย
ผมยังไม่ถึงไหนเลยไม่ได้
โดนแชงฟันทีเดียวตบทั้งกองเลย
อุ้ย
หน้าเลย
บิ๊กมัมเหรอ
ไม่ใช่
ผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายบอกแค่นี้
โซโล่เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใคร
ตัวร้ายตัวร้ายตัวร้าย
โดนฟันทีเดียวปุ๊บน็อกเลย
ไม่แต่พลังของแชงมันเป็นอะไรอ่ะคือพลังของแชงอะมันออกมาในเกมก่อนหน้านี้แล้ว
ไม่แชงไม่มีพลังปะ
โอเคไปแล้วค่อยคุย
อ่ะแล้ว
โอเคโอเคโอเค
แล้วเราต้องเดินทางเนาะเดี๋ยวมันจะไปไม่ทันนะ
ใช่ครับก็เจอกันใหม่นะครับ
บาบุย
บาบุยนะ
ไปจุ๊บผ่านกล้องไหมหนึ่งจุ๊บ
หนึ่งอ่ะคนละจุ๊บเลย
อ่ะจุ๊บไป
เฮ้ย
ออกเข้าออกเข้าออกไปเข้าออกเข้าออก ไป ไว้เจอกันครับ
ปิดเลย